ประชาสัมพันธ์การอบรมออนไลน์ กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ลงทะเบียนเข้าร่วมอบรม โครงการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ผ่านระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ Zoom Meeting วันพุธที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป